อะแฮมอะแฮมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ สอง ตุลาคมนั่นเองนั้นเพื่อน จี ที เอ V Online ก็ได้มีการอัปเดตนะครับสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนั้นเพื่อนทั้งภาค Legacy แล้วก็ Enhanced นะครับอันนี้จะอัปเดตตั้งแต่ สอง ถึง แปด ตุลาคมเลยนั่นเองนั้นเพื่อนในรอบนี้นะครับมาครับผมเดี๋ยวผมพามาดูนะว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนั่นเองนะเริ่มจากรถข้างหลังผมเลยนะครับก็คือเจ้า แอล เอฟ ซี เอ็ม Cheetah Double R นั่นเองนะฮะก็แค่เอามาโชว์เฉยๆนะเพื่อนๆลายนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Rose Speed นั่นเองนะฮะก็เอามาโชว์เฉยๆนะครับไม่มีอะไร ใครอยากได้ก็ลองแวะมาซื้อดูได้นะเพื่อนๆสำหรับเจ้าสองคันนี้นะครับหรือว่าก็ซื้อในเว็บจะได้นะโอเคไปร้าน Legendary กันก่อนเลยครับสองประตูโอ้ขาวโพลนครับสองประตูนะครับผมมีเจ้าแว็กเนอร์นะครับลดราคาจากล้านห้าเหลือหนึ่งล้านนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเจ้าเปกาซี่โอซิลิสนะครับจากล้านเก้าเหลือล้านสามนะครับโอ้ยถือว่าสองคันที่แบบเก่าอยู่นะยุคเก่าอยู่นะโอเคแล้วก็มีเจ้าโอซิลอตจูกูล่านั่นเองนั้นเพื่อนจากเก้าแสนนะครับเหลือหกแสนสี่นะอุ้ยรถเยอะอยู่นะมอเตอร์ไซค์นะครับก็โอ้โหไม่มีเลย เอฟ วัน ก็ไม่ลดราคาด้วยนะครับลาซอเทิร์นนะสองประตูก่อนโอ้โหไม่อ๋อนี่มีครับผมวาปิดเดอะบิเดเตอร์ จี ที ที นะครับจากเก้าแสนเหลือหกแสนสี่นะครับแล้วก็มีเจ้าบาวาโดกันเลตเฮลไฟนะครับจากเจ็ดแสนสี่เหลือห้าแสนสองนะฮะขั้นต่อมานะเพื่อนๆก็คือเจ้าโรเมโรเฮิร์ตนั่นเองนั้นเพื่อนจาก สี่หมื่นห้าพัน เหลือ สามหมื่น ครับอันนี้เป็นรถเฉพาะทางของวันฮาโลวีนนั่นเองนะฮะและขั้นต่อมาคืออัลบานีเฮอร์เมดนั่นเองนะครับจากห้าแสนเหลือสามแสนเจ็ดนะครับแล้วก็ลดราคาเจ้าทอร์นาโดแรโดนะครับจากสามแสนเจ็ดเหลือสองแสนหกนั่นเองนะมีเจ้ารูเชอร์นั่นเองนั้นเพื่อนจากหกแสนห้าเหลือสี่แสนห้านะครับอันนี้ก็เป็นรถเอ่อโลงศพเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นรถโลงศพอีกแบบนึงนะเพื่อนๆจะคันยาวๆหน่อยนั่นเองนะข้างหลังมันจะเป็นแฟรงเกนสไตน์นั่นเองนะครับมีขายเฉพาะวันฮาโลวีนนั่นเองนะอุ้ยอุ้ยเดือดอยู่นะเดือดอยู่นะซอเทิร์นนะครับเดือดอยู่นะสิบประตูฮะสิบประตูมีเจ้าแฟรงเกนสไตน์นั่นเองนะครับจากห้าแสนห้าเหลือสามแสนแปดนะครับขายเฉพาะวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับถ้าออกจากฮาโลวีนเพื่อนๆก็จะไม่ได้สัมผัสแล้วนั่นเองนะครับรีบไปซื้อนะครับรีบไปซื้อหรือว่าจะไปซื้อต่อกันก็ได้นะจริงๆไปซื้อต่อกันก็ได้นะบางคนที่อยากได้นะครับแล้วก็มีเจ้าคารินเอเวอรอนนะครับจากล้านสี่เหลือหนึ่งล้านนะครับคนที่ปลดราคาแล้วก็เหลือแค่เจ็ดแสนเจ็ดนะแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์มีเจ้า แอล ซี ซี Santos นะครับขายเฉพาะวันฮาโลวีนนะครับจากล้านเก้าเหลือล้านสามครับผมแนะนำให้ซื้อคันนี้นั้นเพื่อนเพราะว่าเวลาที่เราซื้อคันนี้แล้วอ่ะเคยซื้อครั้งนึงแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในร้านค้าเนี่ยถาวรเลยนะครับผมสำหรับเจ้าแซนตัสนะก็แนะนำให้ไปลองซื้อกันได้นะเป็นเอ่อมอเตอร์ไซค์เนี่ย chopper นี่น่าจะแรงสุดแล้วนะครับแบบแบบไม่มี boost นะไม่มี boost อะไรเงี้ยไม่ยกล้ออะไรเงี้ยก็คือแรงสุดแล้วโอเคครับผมก็พวกโกคาร์ก็ไม่ลดราคานั่นเองนะไปดูที่ร้านวอลซ็อกนะครับวอลซ็อกมีเจ้าไททันสองห้าศูนย์ ดีนะครับลดราคาสามล้านหกเหลือสองล้านเจ็ดเท่านั้นเองนะแล้วก็มีเจ้าเทอร์มินัสนะเพื่อนๆตำรวจนะครับยังลดราคาอยู่นะสำหรับคนที่มี จี ดี พันะครับยังแจกฟรีอยู่นะฮะสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะต้องรีบหน่อยนะต้องรีบหน่อยโอ้หมดแล้วนะครับโอ้โหเซาเทิร์นมันมีไอ้ร้านวอลซ็อกมันมีนิดเดียวเองนะครับมาดูเบนนี่ครับเบนนี่เบนนี่คือไม่มีอะไรเลยนะครับโอ้น้อยมากน้อยมากเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับมีดูสเตอร์สามร้อย เฮดนะครับจากเจ็ดแสนหกนะครับเหลือห้าแสนสามนะครับแล้วก็มีเจ้าซีบีนะครับจากแปดแสนห้าเหลือห้าแสนเก้านะครับ โอ้แล้วก็มีมิวเจ็ตนั่นเองนั้นเพื่อนจากล้านเจ็ดเหลือหนึ่งล้านหนึ่งนะ โอ้หมดแล้วนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว ดูที่โอ้โหเรือนะครับ เรือไม่มีลดราคานะฮะไปครับผมดูที่ธุรกิจกันเลย ธุรกิจจาก clubhouse นะครับ clubhouse ไม่ลดราคานะครับบังเกอร์ไม่ลดอุ้ยบังเกอร์ลดราคาครับเพื่อนๆอ่านี่ครับผมรวมค่า renovate ต่างๆนะครับลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะเผื่อใครต้องการที่ย้าย location หรือว่าต้องการซื้อของเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็ลดราคาทั้ง renovate แล้วก็ซื้อบังเกอร์เลยนั่นเองนะถือว่าแจ่มอยู่นะสำหรับสัปดาห์นี้นะ hangar นะครับดูแล้วไอ้มันน่าจะลดอันเดียวแหละ hangar ไม่ลดราคานะครับ facility ไม่ลดราคานะ nightclub ไม่ลดราคานะครับ arcade ไม่ลดนะฮะ auto shop ไม่ลดนะครับ salvage yard ไม่ลดนะฮะแล้วก็เบลฟิตเบลฟิตก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคนที่มี จี ที Pass เท่านั้นนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายเลยนะครับ ต้องรีบหน่อยนะสำหรับคนที่มี จี ที Pass นะ Garment Factory ไม่ได้ลดราคานะเพื่อนๆ แล้วก็ Magazine Hangar ไม่ลดราคานะ Car Wash Helicopter Tour แล้วก็ Weed Shop นะเพื่อนๆก็คือไม่ลดราคาเลยนั่นเองนะครับไปเราไปที่เพนท์เฮาส์นั้นเพื่อนเอ้ยเพนท์เฮาส์ไม่ลดราคานั้นเพื่อนนะลืมบอกไปนะครับเพนท์เฮาส์ไม่ลดราคานะครับไม่ต้องไปดูมัน แล้วก็อ่าตึก ซี อี โอ ตึกเอเจนซี่นะครับตึก ซี อี โอ ก็ไม่ลดราคาตึกเอเจนซี่ไม่ลดราคานะ แล้วก็ High End Apartment นะครับก็คือไม่ลดราคาสักหลังนั่นเองนะฮะ โอเค ในเว็บไซต์ก็หมดแล้วนั่นเองนะเพื่อนมาครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าในฮาโลวีนนี้เขาอัปเดตอะไรกันบ้างนั่นเองนะ อย่างแรกเลยนะก็คือฮาโลวีนจะดำเนินไปเป็นเวลา ห้า สัปดาห์แห่งความโกลาหลพร้อมโหมด Anniversary โหมดสุดคลาสสิกที่หมุนเวียนมาสัปดาห์นี้พบกับ Beast ปะทะ Slasher นะครับขณะที่เหล่า Undead เขตร้อนจะกลับมาอีกครั้งใน Cayo Perico Survival นะชุด Vinewood Undead นะครับคอลเลกชันมอบของตกแต่งหายากสำหรับผู้ที่ทำภารกิจ สาม สัปดาห์แรกสำเร็จสำหรับสัปดาห์แรกการเอาชีวิตรอดจาก Survival Wave โดยไม่ตาย สอง รอบจะปลดล็อกโบ Vintage Zombie Mask นะครับพร้อมรางวัล สอง เท่านอกจากหน้ากากยานพาหนะของสะสมใหม่ๆแล้ว Survival Creator ยังมี Island Zombie Sample นะครับ แล้วก็ Island Zombie Runner ผู้เล่นที่ล็อกอินเข้าเกมในสัปดาห์นี้จะได้รับของขวัญเทศกาลไหว้พระจันทร์และเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะรับรางวัลจากเทศกาล OK to Beer Fest นั่นเองนะรางวัลของฮาโลวีนในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนทำภารกิจประจำสัปดาห์ให้สำเร็จภายใน สาม สัปดาห์แรกของเดือนนี้เพื่อรับคอลเลกชัน Vinewood Undead นะครับทันเทศกาลนั่นเองนะแล้วก็ฮาโลวีนนั้นเพื่อนในแต่ละไอแต่ละสัปดาห์จะมีอะไรบ้างนั่นเองนะเดี๋ยวผมบอกก่อนเลยนะครับก็คือชุดตัวตลก Slasher นะครับหน้ากาก Please Stop Me นะครับเสื้อยืด Vinewood Zombie นะครับแจกลายเครื่องบินกระโหลกสำหรับ Mammoth Avenger นะครับรางวัลเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็คือเข้าเกมเพื่อรับหมวก Red Yeti นั่นเองนั้นเพื่อนนะทุกคนที่เข้าเกมก็จะได้รับทันทีนะครับแล้วก็รางวัล OK to Beer Fest นะครับยังเหลือสัปดาห์สุดท้ายนะครับก็คือล็อกอินเพื่อรับเสื้อยืด Good Time นะครับล็อกอินจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะครับเพื่อรับเสื้อยืด Red and Black นะครับแล้วก็ได้ลายพิเศษนะครับสำหรับเจ้าไททัน สองห้าศูนย์ ดี นั่นเองนะแล้วก็โบนัสเงินคูณสองแล้วก็ อาร์ พี คูณสองในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนก็คือเจ้า Beast ปะทะ Slasher นะครับคูณสองนะครับแล้วก็จะคูณสี่สำหรับคนที่มี จี ที Pass นะครับคูณสอง Cayo Perico Survival นะครับเป็นโหมดที่เอากลับมาให้เล่นนั่นเองนะคูณสองขายบังเกอร์นะครับคูณสอง Halloween Community Series นั่นเองนะ Weekly Challenge หรือว่า Challenge ประจำสัปดาห์นั่นเองนั่นเพื่อนเอาชีวิตรอดสองรอบโดยไม่ตายนะครับเพื่อรับหน้ากากซอมบี้วินเทจน้ำตาลนะครับแล้วก็เงินอีก สองแสน ดอลลาร์นะครับจำเป็นสำหรับคอลเลกชัน Vinewood Undead นั่นเองนะแล้วก็ลดราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Halloween Mask นั่นเองนะครับร้านหน้ากากเลยนะเพื่อนๆสำหรับหน้ากากฮาโลวีนต่างๆนะครับไปรับได้ที่นั่นเลยนะครับแจกฟรีหมดเลยนั่นเองนะก็คูณสองก็ แม่งก็เกือบจะเกลือแล้วแต่ผมว่ามันก็ยังพอได้นะแล้วก็เป็นฮาโลวีนด้วยตอนแรกผมนึกว่าฮาโลวีนมันจะเกลือเว้ยปกติทุกครั้งที่มันมีฮาโลวีนมันจะเกลือแต่อันนี้มันขายบังเกอร์คูณสองผมว่ามันก็ไม่แย่นะ จริงๆไม่แย่นะครับผมบอกเลยแม่งไม่แย่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมฮาโลวีนมีรถฮาโลวีนมาให้ซื้ออีกนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อเนี่ยผมว่าดีอยู่แต่ถ้าคนที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยเขาน่าจะได้ซื้อกันไปหมดแล้วนะครับเออเขาน่าจะแบบไม่ไม่อยากแล้วอะเอาง่ายๆก็เพราะแม่งมาทุกปีนะครับเออมันมาขายทุกปีนะแต่ปีละครั้งนะครับก็ใครที่อยากได้ก็ถึงเวลาแล้วนั่นเพื่อนก็รีบไปซื้อกันเลยนั่นเองนะฮะโอเคป้าเดี๋ยวผมพาไปร้านพี่เหม่งกันครับโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาถึงร้านพี่เหม่งไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะเพื่อนคันซ้ายนะครับก็คือเจ้าแฟรงกินสไตน์นั่นเองนะใครอยากลองขับก่อนก็มาลองได้เลยนะเพื่อนๆคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันต่อมาคือเจ้า Tornado Red Road นะครับนี่รถทรงๆคล้ายๆกันเลยนะฮะคันต่อมาก็คือรถโลงศพนั่นเองนะเพื่อนก็คือโรเมโรเฮิร์นั่นเองนะครับนี่ข้างหลังก็จะเป็นอ่าโลงศพนะเผื่อใครอยากได้นะครับราคาถูกด้วยนะคันต่อมาคือเจ้าซิมิโนเร่ฟอนเทียนะเป็นรถ rare นั่นเองนะคันต่อมาคือเจ้าวาปิดควิกนั่นเองนะเพื่อนนี่ก็เป็นรถ rare เช่นกันนะครับผมก็รถ rare น่าจะประมาณ สองคันนะถ้าสำหรับสัปดาห์นี้นะผมว่าสองคันนี้วาปิดควิกกับซิมิโนเร่ฟอนเทียนะครับไอ้คันที่เหลือเนี่ยมันน่าจะมาขายเฉพาะวันฮาโลวีนเนี่ยมันก็เลยเอาออกมาขายแบบโชว์ที่ร้านนะแต่ทอร์นาโดและโรนี่ผมจำไม่ได้ว่ามันเอากลับมาขายนะมันไม่ได้เป็นรถ rare แล้วนะครับทีนี้ผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน แอล เอส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพื่อนแล้วฝั่งซ้ายนะครับก็คือเจ้า เอฟ เอ็ม เจ นั่นเองนะครับผมก็เป็นรถ rare นั่นเองนะคันต่อมาคือเจ้า อี เอ็กซ์ Sempra นะครับก็เป็นรถ rare เช่นกันนั้นเพื่อนคันต่อมานั้นเพื่อนก็คือเจ้า Masco นะครับเอ้ย Sempra นี่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะไม่ใช่ใช่รถ rare แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเอากลับมาขายแล้วนะ เอ้าเป็นรถ rare เหรอเนี่ยโอ้โหเป็นรถ rare ไปแล้วนะครับไม่เอากลับมาขายนะคันนี้เอาทั้งสามคันเป็นรถ rare นะเพื่อนก็การันตีแล้วนะครับคันต่อมานะเพื่อนก็คือรถรางวัลนะครับก็คือเจ้า บี เอฟ Weevil นั่นเองนะแล้วก็รางวัลประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆอยากได้นะให้เพื่อนๆไปเล่นให้ได้ top หนึ่ง แอล เอส Kami Series Race สามวันนั่นเองนะเพื่อนก็รับไปเลย top บี เอฟ Weevil นั่นเองนะครับแต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ว่ะธรรมดาธรรมดานั่นเองนั้นเพื่อนคันต่อมานั้นเพื่อนก็คือโอ้โหรถที่มาโชว์ของเฮารอบนี้เป็นเจ้าคาริน เอส เก้าสิบห้า นั่นเองนั้นเพื่อนมาดูราคาดิอุ้ยสองล้านแปดนี่ราคาดุดันอยู่เนี่ยแต่ความเท่นี่แน่นอนนะครับสองล้านแปดผมว่ามันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เทียบความเท่นะ <laughs> ใครอยากได้ก็จัดกันไปนะเพื่อนใครอยากลองขับก็มาลองได้นะครับที่ แอล เอส Kami เลยนั่นเองนั้นเพื่อนของรถ House Special Work นะครับมีเฉพาะในภาค Enhance นั่นเองนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซาบิยากันเลยครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในซาบิยาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซาบิยาในรอบนี้ก็มี top มี standard แล้วก็มี low นั่นเองนะครับเริ่มจาก top นะครับให้เพื่อนๆไปเล่น The Podium Robbery นะครับสำหรับเจ้า Benefactor แอล เอ แปดสิบเจ็ด นะครับคันต่อมาคือเจ้าวาโรสนะครับให้เพื่อนๆไปเล่น The Gang Banger Robbery นะครับเป็น standard สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ Helmet นะครับเป็น low สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆต้องไปเล่น The Dungeon Robbery นั่นเองนะก็ทั้งสามคันไม่สามารถเป็นเจ้าของได้นั่นเองนะก็ค่อนข้างน่าเสียดายอีกแล้วนั่นเองนะโอ้อะไรครับเนี่ยโอเคฮะตอนนี้ผมได้ถึง gun van ไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะ gun van ก็ยังแจกฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับสำหรับคนที่มี จี ดี Pass นะครับมีมีดเล็กโอ้มี stun gun นะครับ stun gun ก็ยังแจกฟรีเหมือนเดิมนะเพื่อนสำหรับคนที่มี จี ดี Pass นะครับมี Window Marker เข้ามาขายนะครับในสัปดาห์นี้ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Up End Optimizer นะครับลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มี จี ดี Pass เท่านั้นนะครับแล้วก็มีเจ้า Hellbringer นะเพื่อนลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มี จี ดี Pass เท่านั้นนะฮะแล้วก็มีเอาไม้ The Shocker เข้ามาขายนะครับ โอ้ยในสัปดาห์นี้คือใจดีมากนะเอาเข้ามาขายปกติต้องทำกิจกรรมอะไรก่อนนะอันนี้คือเอามาเข้ามาขายเลยนะครับลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนั่นเองนะแล้วก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มี จี ดี พันะครับสำหรับไม้ช็อกเกอร์หรือว่าไม้ช็อตไฟฟ้านั่นเองนะครับมี Marksman Rifle นะครับแล้วก็มี pump shotgun นะแล้วก็โอ้โหไม้ตำรวจนั่นเองนะครับอะไรครับเนี่ย โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะในสัปดาห์นี้ถือว่าใช้ได้อยู่ผมบอกเลยไม่แย่ไม่แย่นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่ากลางๆเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าบางคนยังไม่มีไม้ช็อกเกอร์เลยนะครับโอ้โหแบบต้องไปนั่งเล่น job นั่งทำ bug เอาอะไรเงี้ยไม่ต้องเสียเวลาแล้วรอบนี้คือเอามาขายให้เลยนะครับสำหรับกันแวนนะเอ้ยผมลืมบอกไปครับกันแวนอยู่แถวเขื่อนนะครับผมในวันนี้นี่ตรงนี้เลยนะครับใครมาดูผมวันอื่นก็ไม่รู้แล้วนะครับต้องไปดูเอาเองนะวันนี้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อนนะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเกลือสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเกลือผมพูดตรงๆว่าไม่ค่อยเกลือนะครับวันนี้ให้แบบ rate กำลังแบบพอใช้ได้แล้วกันนะเพื่อนนะคือแบบผมให้ประมาณพอใช้ได้แล้วกันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย